อืม ไม่บักเขือคืนกับใส่บักเขือ แก่นี่แหละ อืมแบบ สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพอกันคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะหลังเลิกงานป๊าดปวดหลังหลายพี่น้อง โอ้งานเยอะมากปวดหลังวันนี้สาวเดือนทำปลาจ่อม สาวเดือนมีพิธีทำแล้วก็ทำได้แปดเก้าวันแล้วกับพี่น้องค่ะสมกำลังแสบอืม สาวเดือนกินกับ <laughs> ข้าวสวยนะจ๊ะเออข้าวเหนียวก็สิได้กินค่ะพี่น้องค่ะ อืม <laughs> น้องแก็บเมื่อยกันนะมันคือเมื่อยขับเมื่อยเหนื่อยแต่ <laughs> เมื่อยน้ำข่อยอย่าจ้างแม่เป่ากินก้อนเขาเก่าเลยจะพี่น้องเออเมื่อยขับ อืม อืมมันก็ข้าวเหนียวนะพี่น้องอะ ผู้ใดเคยกินเนี่ย ปลาจอม ปลาจอมกินกับข้าวเจ้า แซ่บอยู่เนาะพี่น้องเนาะอืมมันก็ยังกระเสียบคือเก่า เออจะกินข้าวเหนียวก็ว่าเป็นเนาะข้าวก็ได้ อืมแซ่บ สมดีเช้าเดินได้ป่ามาแต่ดูละอืมเป็นปลาซิว อืม ปลาไข่เกลือพริกลูกโดด ถั่วพูผักอืมถั่วพู ต้นหอม <laughs> มา อืม อืมมันจะเป็นข้าวเหนียวก็บ่เป็นนะ ข้าวข่อยหนึ่งข้าวอันนั้นแม่จ้ะหนึ่งอันหมอของเขาอืมอืม อืม อืม ทุลักทุเลหลายข่อย หิวก็หิว ว้ามาเลยให้คลิปหนู อืม เมื่อยครับป้าแอ่แหล่เลย เรื่องงานมาจะมองเนาะ ทุ่มหนึ่ง อร่อย เมื่อย <laughs> อืม มือแห้ง อืม ล้างห้องอืม ทำความสะอาดหลาย อืม อืม แบบ ประจำเจ้าอย่างจับ อืม อืม <coughs> จำหลักแล้วล่ะ น้ำมันมาให้ดีหรอ อืม มาพี่น้องอืม ทำเองแซ่บเองเลยจ้ะอยู่เมืองนอก หาซื้อบ่ได้ดอกจ้ะ ทำไง อืม ก็ใส่น้ำหลาย ก็เหนียวพอแล้วจะเป็นข้าวเจ้าเละๆ มันตนเนาะ อืม แซ่บคือกับ อืม เข้ากันด้วย เอาละพัก อืม ไม่หมดกลางคืนกับใส่บะเขือ แก่นี่แหละ อืมแบบ แล้วเนาะ อืม ประจำ จำประซิว หนาว อืมกับอะไรไปใช้พูกันเขากันมา อืม อืมเขา เป็นแล้ว เอาใช้ตัวแล้ว อืม สุดเอาประจำเขาเลย อืมจำไม่ได้จะเลียนแบบ สุดอร่อย อืม อืม อืมปวดหลัง งานทำความสะอาดปวดหลังพี่น้อง ปวดหลังปวดแอว ก็พูดกับแกแหละ สุดทำงานได้พี่น้อง ชี้นี่แหละ ไปขั้นถอด อืม ไม่มีเวลา เติบเขากับน้ำ เรื่องลูกอีกได้แบบอืมก่อน อยู่มียาซอย ไปรับไปส่งให้ อืม แล้วก็เลิก ก็ไปว่ายน้ำ สงสัยอยู่กับยาตอนท่านได้ไหม อืมกับ เรียนมากินประจำมาแล้ว คนมากินสิลูกเป็นปลาจอมดิบค่ะอืม อืม เฮ็ดเป็นอยู่ก็แรกว่าสิบ่เป็น มันจะเน่า อืม หวานเลิกงานมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินแซ่บแซ่บ แต่ว่า บ่ได้เฮ็ดวิดีโอ <laughs> ข้อยเมื่อย ข้อยเมื่อยคัก <laughs> แล้วบ่มีหนแฮงเว้าพี่น้อง บ่มีหนแฮงเว้า กินอย่างเดียว คลิปมันก็มีอารมณ์เนาะพี่น้องเนาะอืม มันเป็นตาเบิ่ง มันนั่งหน้าบูด มันนั่งหน้าบูดไปสิเบิ่ง เมื่อยหลายเนาะ อืม มีเมืองนอกพี่น้องอืมไม่ไปเฮ็ดถามันมีถุงข้าวแกง อืม มันมีอาหารข้างทางซื้อเอาเดี๋ยวต้องทำเองทุกอย่าง อืม แม่ ก็ไม่มีกิน อืม หาซื้อไม่ได้ เมืองนอกหาซื้อไม่ได้นะคะ ดูว่า ทำงานแบบนี้คิดถึงบ้านเลยพี่น้องเอ้ยอืม คิดถึงอาหารข้างทาง อาหารถุงข้าวแกง นี่ว่าเป็นอะทำงานเมืองนอก อืมไปอยู่เมืองนอกจะเข้าใจค่ะ ต้องทำเองทุกอย่าง เมืองนอกอืม ต้องจะได้อยู่ได้กินไปหน่อยอืม ลำบาก ลำบากนี่แหละ ลำบากหาอยู่หากิน เรื่องงานมาเมื่อยๆโอ้ยก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็อยู่แล้ว มันบอกอืม โอ้ยหิวหลายเซเว่นอีเลฟเว่นก็มี <laughs> นี่ไม่มีนะจ๊ะ ดิ้นรนทำเองทุกอย่าง อืม คานก็อด คานก็อดนะจ๊ะอืม เพื่อนมาอยู่เมืองนอกเก่ง เก่งจ้ะ เอาตัวรอดเก่ง อืม งานฝรั่งบ่ รู้สึกปาก มากมาก อืม เมื่อยหลาย เมื่อยหลายล้มขอท้อง เมื่อยจ้ะ ต้องเบิร์ดกลับไปใส่กล่องแบบ ครับสับ มีหอยดองความเดียวแต่ว่าเชฟย้ำหอยดองทรงเครื่อง คือพ่อประจำ เขาอิ่มเลยพี่น้องเขาเมื่อยหลาย เมื่อยแหละ เออมึง เอาล่ะพี่น้องจ้าสาวเดือนอิ่มแล้วจ้ะ อันนี้กินไม่หมดจะไปใส่กล่องไว้นะจ๊ะโอ้มันเอาออกมาหลายผลอืมแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ปลาจอมสาวเดือน เออเฮ็ดดูกินดูอยู่จ้ะแต่ว่าโดนๆเฮ็ดกินบ่มีเวลาเนาะอืมพอดีย่าเขาโทรมา <laughs> ย่าเขาโทรมาว่าสิมาพาหลานมากินข้าวกินน้ำเอาละค่ะพี่น้องค่ะมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อสาวเดือนก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยจ้ะเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ